สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ โอ้ ลงมามื้อนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอสังกะสีมุงอย่างเดียวนะคะ เฮ็ดงานสองคนซ่างก็ได้ <laughs> พากันปั๊มเหล็กขึ้นว่าซั่นเมื่อวานนี่ แนวเพิ่นต่อเนาะ ต่อสองเส้นเอาขึ้นบัดนี้ ขึ้นไปต่อข้างบนอีกเส้นหนึ่ง <coughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ โครงหลังคานะ ก็รอ ง่าอันนี้ก็จะได้เอาออกแล้ว หม่องนี้กีบ หม่องมุงสังกะสีนะคะ วันนี้เพิ่นก็น่าจะตัดเหล็กที่ส่วนที่มันยื่นออกไปนะคะ ตัดออก โอ้ น่าจะประมาณเท่ากันนี่แหละ ตัวนี้เพิ่นน่าจะตัดแล้วนะคะ โครงหลังคานะคะ FC เสร็จแล้วนะคะ เสร็จหมดเรียบร้อย โอ้ย เฮ็ดสองคนได้นี่ ไวมากนะคะ เดี๋ยวไปหา วันนี้มืดก็มานอนบ้านนะคะ เอา ก็คือว่าถ่ายอัน คือว่า 7 โมง คือว่า 7 โมง บ่ล้างจักเทื่อ โอ้ย กรงนกนะ ก็ <coughs> ลงมาดูอัปเดตนะคะ น้ำต้นไม้ก็รดแล้วเมื่อวาน ดินยังเปียกอยู่ ไม่ต้องรดอีกนะคะ วันนี้ไม่ได้รดทุกวันนะคะ โอ้ ช่างทำไวมากนะ วันนี้ก็น่าจะเข้ามาตัดเหล็กอย่างเดียวนะ เพราะว่าน้องแหม่มไม่อยู่นะคะ น้องแหม่มเข้ากรุงเทพนะคะ นะ ก็คงจะรอน้องแหม่มมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็มุงได้เลยนะคะ โอ้ เหล็กยังเหลือหลาย ป้าด เหล็กยังเหลือหลายเส้นเลยนะ เสาอันนี้ก็ โอ้ ซื้อมาเหลือเป็นต้นเลย โอ้ ต้นหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาทพุ้นเด้ เหล็กตัวนี้นะคะ เหล็กกล่องเหล็กเสานี้นะคะ โอ้ คือสั่งมาหลายแท้ เหล็กเส้นนี้ก็เหลือสอง เหล็กสามก็เหลือนะคะ โอ้ เหล็กเหลือเยอะนะคะ ของเหลือเยอะ อ๋อ เดี๋ยวช่างก็ต้องมาตีตัวนี้เนาะ วันนี้เนาะ ตีไม้ฝานะ ตีไม้ฝาเฌอร่านะคะ เพราะว่าเพิ่นต้องตีไม้เฌอร่าก่อนนะ เพิ่นถึงจะมุงได้นะคะ ไม่ต้องรดแล้วนะคะ ดินยังเปียกเป็ดๆอยู่นะ ดินยังซุ่มยังเปียก โอ้ สะออนแต่หอมเปรย์ละพี่น้อง โอ้ มะเขือก็เป็นหมากแล้ว โอ้ ขาวจูนพูน นี่ค่ะ มะเขือนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ย่าปลูกต้นเดียวนี่ พริกก็กำลังเป็นดอกนะคะ ย่าพาก็เลยห่วง กลัวว่าพริกจะตายนะคะ เพราะว่ามันกำลังเป็นดอกนะคะ บ่ตายดอก ลงมารดให้ทุกวันนะคะ เด้ ผักสะแงะ ผักสะแงะก็มีอยู่ต้นสองต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ขิงนะคะ ลุงเสือเอาไปปลูกก็ติดแล้วนะคะ ป๊าด มะเขือ เป็นหมากไวแท้พี่น้อง นี่ มะเขือเปราะนะคะ โอ้ แต่ลูกมันเป็นยาวๆนะคะ โอ้ ดกนะ ต้นเดียวนี่เป็นหลายลูกเลย สี่ห้าลูกนะ ก็เดี๋ยวลงไปดูกับข้าวร้านค้านะคะ จักสิได้หยังไปปันย่ากินนะวันนี้ <laughs> ย่าพาบอกอยากแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ก็มีอยู่แต่ที่ตลาดสดนะคะ ไม่ได้แวะเข้าไปเนาะ กองละ 50 บาทนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ กองละ 50 บาทก็ได้แกงหนึ่งนะคะ ย่าบอกอยากซดน้ำนะ กินแต่ของแห้งๆเนาะ ก็มีแต่ปิ้งไก่ปิ้งปลานะคะ ไปกินทุกวันนะ ตำแจ่วนะคะ ไม่ได้ชวนลุงเสือแวะตลาดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองชวนลุงเสือแวะตลาดนะคะ หาหน่อไม้มาแกงไปปันย่ากินนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รอมุงหลังคาอย่างเดียวนะคะ ก็ช่างเพิ่นก็คงจะคุยกับน้องแหม่มแล้วล่ะค่ะเนาะ จะรอน้องแหม่มกลับจากกรุงเทพฯก่อนหรือว่ายังไงนะคะ 18 เมตร โอ้ สังกะสีก็หลายเติบนะคะพี่น้อง ช่วงกลางนี่จะ 6 เมตรเต็มนะคะ 6 เมตรเต็ม แล้วก็ช่วงที่หลังคาเก่ายื่นออกมานี่ก็จะประมาณ 5 เมตร 80 นะ ประมาณนี้นะคะ เนาะ ช่างเพิ่นก็ไล่เต็ม 6 เมตรเหมือนเดิมนะคะ ลูซิงค์นะคะ ร้านลูซิงค์เนาะ เพิ่นก็จะไล่เต็ม 6 เมตรเหมือนเดิมนะ เราก็ แต่ว่าเพิ่นก็จะตัดให้เนาะ ตามที่เราสั่งนะคะ FC นะคะ นะ ต้องใช้ลูซิงค์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าหลังคาเนาะ มันยาวนะคะ ถ้าใช้สังกะสีก็คือมันจะได้ต่อเอานะคะ สังกะสีมันจะไม่ได้ตัดเหมือนลูซิงค์นะคะ สังกะสีมันก็จะมีมาเป็นแผ่นสำเร็จของมันเลยนะคะ แต่ถ้าลูซิงค์เราเอาเท่าไหร่เขาก็ตัดให้แค่นั้นนะคะ ที่บ้านป้าสาก็ 12 เมตรนะคะ ตัวบ้านนะ ตัวบ้านยาว 12 หรือ 13 เมตรนะคะ ก็ตัดรวดเดียวเลยนะคะ แผ่นนะ ตัดเป็นแผ่นมาเลย 12 เมตรเลยนะคะ นะ คือเราสั่งลูซิงค์นี่คือตัดได้นะ FC เนาะ เดี๋ยวจะไปหากับข้าวก่อนนะ นี่กับข้าว <laughs> จักสิซื้อหยังพี่น้องนะคะเนาะ นะ คนซื้อก็ซื้อไม่ถูกนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ เพราะกับข้าวร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้มเครื่องในนะคะ FC ต้มเครื่องในหมูนะคะ นะ แล้วก็หมกปลาซิวนะคะ ผู้เฒ่ามักกินแบบนี้นะคะ แล้วก็ส้มเนื้อนะคะ นะ ได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าจะไปแวะเข้าตลาดมันก็สายนะคะ แล้วก็หาซื้อไปจากบ้านเนาะ นะ กินไปนะ FC เนาะ คนซื้อก็ซื้อบ่ถูกนะคะ จะกินอะไรนะ แต่ละวันเนาะ กับข้าวกับน้ำก็ได้นะคะ นี่กระติบข้าวนะ ก็เตรียมใส่กระต้าไว้เรียบร้อยนะคะ ส้มเนื้อ อันนี้ก็ขนมนะคะ เมื่อวานก็ลุงพลก็ซื้อปิ้งไก่นะคะ แล้วก็ปิ้งปลานะ ปิ้งไก่ ปิ้งปลา และปิ้งหมูนะคะ อย่างละไม้นะคะ พอดีป้าสาก็ทำป่นนะคะ เมื่อวานทำป่นลวกผักนะ ย่าก็กินป่นนะคะ ผู้เฒ่าเนาะ มักกินจังสั้นนะคะ อย่างอื่นมันก็คือว่าล่ะค่ะเนาะ นะ แต่ละวันก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะ FC นะ กับข้าวนะคะ ในตู้เย็นป้าสาก็มีแต่หมูนะคะ นี่สุกแล้วเหลืองๆ นี่ลูกนี้สุกแล้วนะคะ หมู แต่เราจักสิเฮ็ดหยังนะ ส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ค่อยมักเนาะ เป็นหมูเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อวานก็ลุงพลก็ซื้อไปอยู่นะคะ ปิ้งหมูนะคะ เก็บหมากกระทกลก ป้าสากินทุกวันนะคะ ยังไม่สุกนะ เมื่อวานก็ เมื่อวานหรือเมื่อเช้าเนาะ ป้าสาก็เก็บได้ไปสามสี่ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นนะคะ ลุงเสือปลูกไว้เด้อพี่น้องนะ ลุงเสือขยันนะคะ ปลูกไว้นะ เป็นหมากย่อยซ้ำซะนะคะ ดกนะคะ รอบนี้ กินวันละสองสามลูกนะคะ ป้าสาจะใส่น้ำปลาร้านะคะ ผ่าแล้วก็เอาน้ำปลาร้าหยอดนะคะ FC ซดบาดทีนี้ โอ้ย คัก แซ่บนะคะ <coughs> แดดออกแล้วนะคะ ลุงเสือก็ลงไปดูนู่นดูนี่นะคะ ช่วงเช้าเนาะ ที่บ้านย่านะคะ โอ้ย บะฮุง พ่อปลูกแล้วนี่ จะได้จิ้มออกปลูกแล้วล่ะ นี่ค่ะ เราเก็บเมื่อวานนะคะ ที่เก็บวันก่อนก็ยังอยู่ในตะกร้านะคะ ก็มีน้องบิ๊กกับป้าสานะคะ กินอยู่ตลอดนะคะนะบิ๊กกับมักส้มนะ FC นะดึกดื่นเที่ยงคืนก็ลุกมาหากินส้ม <laughs> มักคักนะคะ แดดออกแล้วอากาศเริ่มอุ่นนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ อากาศหนาวนะคะ สายมาก็ร้อนนะคะนะวันนี้ก็น่าจะถ่ายทำนะคะ MV เพลงบ่าวนุนะ FC เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนุหลานลุงพลด้วยนะคะเนาะก็วันนี้เนาะก็จะถ่ายทำ MV เพลงนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะปาดสุพรรณิกา FC กำลังจะออกดอกนะโอ้ยพวงบักใหญ่บักใหญ่นะคะ เริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ